ครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะแล้วก็เป็นครั้งแรกที่รอมาเนิ่นนานในที่สุด skin คุณย่ามาดามเบลล่าเขาสักทีนะคะนะคะทุกคนในรอบสามปีของ Identity V skin อลังการงานสร้างมาพร้อมกับโครงงานพริ้วสวยสีชมพูสุดสวยพร้อมกับโทรศัพท์ที่เล็กมากอีหอย โอเคนะคะนะคะตอนนี้ก็เออ skin มาดามเบลล่าเข้าไปที่เรียบร้อยแล้วดูกระดิฉันก็ดิฉันพร้อมมากนะคะ skin สวยแบบนี้ไม่เอาได้ไงไม่ซื้อได้ไงเป็นใจก็คือเอานะคะเอาซื้อนะครับซื้อเออเอาซื้อทีว่า กดสิเอ้ยโอเคค้างไปแล้วอ่ะโอเคอ่ะเรียบร้อยได้มาเรียบร้อยแล้ว skin คุณย่าพร้อมกับโทรศัพท์ที่ lag มากอีห่าโอเคก็ไปดู gameplay กันดีกว่านะครับทุกคนว่ามันจะ lag เหมือน skin ไหมอ่ะโอเคเข้าไปเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ก็อยากจะบอกนะครับว่าอันนี้ผมมาแบบ solo rank นะครับผมนะมาแบบลง rank ลุยลง rank ลุยนะครับเพราะว่าอ่าแมรี่ก็เป็นตัวที่ผมค่อนข้างจะเล่นบ่อยนะครับแต่ว่าไม่ไม่ค่อยช่ำชองเท่าไหร่เนาะทุกคนเนาะเล่นบ้งไปอะไรไปก็ขอโทษกันด้วยนะครับและนี่อะไรนะนี่ไงมึงแมงสาบเอออะไรยืนแจกแบบนี้ ยืนทำไมเอออย่าอย่าหาทำอย่าทำยืนแจกแบบใน rank แบบนี้ไม่ได้ไม่ได้ระวัง ระวังรวยอะไรของเธอเด้ ฮะพี่เตดพี่พี่พี่เตดโอ้โหนั่นไงกูว่าแล้วจับแมรี่มาเยอะแต่ว่าตีกระจกไม่เคยแม่นกับคนอื่นเขาเลยฉันเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้แล้วก็ประดับผมไม่ได้ซื้อนะครับทุกคนเพราะเกลือไม่พอต่อยเกลือพอผมก็ซื้อแล้วก็ใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวทับค่อนข้างจะกระตุกนะคะหากใส่เครื่องประดับแบบ อลังการแบบนั้นนะโอ้เอาโอเควางเธอวางหลุมอะไรของเธอวันนี้เออ โอเคเรียบร้อยโรงเรียนไทยไปแล้วอ่ะ ตีไปก่อนเออ แล้วเมื่อกี้ จากฉันจำไม่ผิดว่า ฉันกระ ฉันกระทืบไม้แล้ว แล้ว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 มันกระทืบเร็วๆฉันเอา perk ผิดมาอีหอยหลอดเอ้ยจะลืมเอา perk สับ skill มาตายแล้ว เครื่องโน้นสั่นนะฮะเออจะลงอความิลเลอร์ไปก่อนอ่ะโอเคส่งไปเผื่อเอาไปโซนเครื่องนะครับไม่ได้เอาเตโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีการช่วยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วใครมาช่วยใครมาช่วยเอาซามอนซีนี่นะเออซามอนซี skin นี้ผมก็ยังไม่ได้ซื้อนะจะซื้อปีหน้าเลยนะครับทุกคนครับว่าบริหารเกลือไม่ตาเลวแล้วคนมาช่วยไม่มีไทยเดี๋ยวนี้อันโหลค่าเพื่อนทางอ้อมชัดชัดเลยเก๋จะไปจะไปหน่อยโอ้โหเดี๋ยวไม่โดนไม่โดนโอ้โหไม่โดนใครเลย ตายแล้วกูไม่ได้จับแมรี่เออไม่ใช่ไม่ได้จับนั่นคือจับนั่นแหละจับแมรี่บ่อยมากแต่ว่าเล่นไม่จำเล่นไม่จำนะฮะเอออย่าว่ากันเด้อ แล้วเก๋ไปไหนแล้วเนี่ยเออ พี่เตไปโอ้โหฮิตบล็อกเกมตายโอ้งนะ เดี๋ยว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 อีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีนางสมอนสีเนี่ยเดี๋ยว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 หาเก๋ไม่เจอหาเก๋ไม่เจอมึงจะไปได้ต่อไปนี่ไงมึงเออ อย่าอย่ามาดูถูกเชียนดีกว่านะ อย่ามานะมึงนะเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอมึงได้เจอของดีนั่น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 ยืนร้องเพลงมึงคิดว่ามึงเสียงทองนักหรือไงเนี่ยมึงคิดว่ามึงสวยมากหรือไม่ฮะนะเหลืออีกติงนึงเอาไปเอาไปโอเคปั๊ม stack ปั๊ม stack ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไม่รีบไม่รีบไม่รีบพูดพูดพูดบอกไม่รีบไม่ได้นะครับผมนะเพราะว่าไม่ได้เอา perk สับ skill มานั่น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 อยากยืนทีนี่เดี๋ยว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 รอบรอบนี้ไม่โดนกล้วยชุดกล้วยตบหน้าเลยนี่มึงโอเคเรียบร้อยแล้ว อ่ะ นางสมอนสีนางตัวดื้อจะหนีย่าไปไหนมานี่จิกหัวมันขึ้นมาอ่ะ มาเก้าอี้อยู่ตรงโน้นไม่ไกลไม่ไกลนะสมอนนะสมอนสีหมีทองคำนะฮะนั่งไปอื้อ แล้วอีกเครื่องนั้นนั่นนั่นฉันเห็นนะโว้ย ฉันเห็นนะโว้ยว่ามี Holy Key ลอง passive อยู่ตรงนั้นน่ะ อย่าอย่าอย่าขยับนะพวกมึง hunter ได้ล้มไปหมดแล้วที่จริงก็มีตัวเดียวนี่แหละนั่นไงนางเก๋ ฉันเจอนางเก๋แล้วโจทย์เก่าโจทย์เก่าพร้อมกับน้องเอ็ดก้าอือ โอเคที Holy Key ไปก่อนน้องเอ็ดก้าอย่าวิ่งตัด hunter แบบนี้ที่เซอย่าหาทำภายในการเอา perk ผิดมามันยังมี perk ที่แบบเออนะ perk ที่แบบอันตรายอยู่นะทุกคนก็คือการเช็ดเลือดไวนะครับทุกคนการตีทีเดียวเอ็ดก้าวิ่งไม่ทันไปถึงไหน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 อย่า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 ดูถูกกันนะโว้ยโอเคล้มไปอีกหนึ่งอย่ารีบทุกคนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบอ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วตีหมดตีหมดนะทุกคนนะตอนนี้ตีหมดเพราะว่ามี perk เช็ดเลือดไวจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนอ่า มีไทยนะทุกคนนะรอบนี้เนี่ยพี่ติดมีไทยมีไทยแล้วไงมีไม่มีไทยแล้วโอ้โหไม่ตีไม่โดนมีไทยแล้วไงยายาจะตีหมดนะจะตีหมดนะตีหมดตีหมดได้เปรียบตีหมดได้เปรียบตอนนี้โหสเปกเตอร์ปั่นอยู่ตัวเดียวนะครับพี่สอนนั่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 นเดี๋ยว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 มันจะเข้ารูมาโอเคนั่นไงเข้าเข้ารูมาโอ้โหตีไม่โดน ยายายานะมึงอย่ามีใครมาดักไม้โอเคล้มไปแล้วสองล้มสองเจ็บหนึ่งไม่เจ็บหนึ่งนั่นนั่นยืนทีนี่ละเดี๋ยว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 มึงมึงสวยมากมั้งเอ้ยโอเค อย่าคิดว่าสวยนะสมอนนะมาจิกหัวมันขึ้นมา สู่สวรรค์นาคาอะไรไปที่เรียบร้อยแต่มึงเอ้ย แม่ยืนนี่ต่อหน้า hunter แบบนี้อย่าตามอย่าตามปล่อยอือ กลับไปคนแรกไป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 อ่าโอเคเดินต่อหาต่อหูขึ้นตอนนี้ติ่งในตัดขึ้น แล้วตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหหน้าชนกำแพงเลย โดนแม่เหล็กของโอสเปกเตอร์นะครับผม magnet อ่าโอเค วางกระจก mirror ย่อยๆ in into mirror มาจากวันนี้ into mirror มาโอเคเรียบร้อยแล้วโหสเปกเตอร์มันจะมาโยน magnet ใส่จันเองไปนี่ อย่านะอย่านะมึงนะ อย่านะมึงนะกูมีมีนะกูแต้งนะกูแต้งนะอย่านะอย่าก้าวมานะโอเคเอาจับพี่เตไปนั่งก่อนอื้อ โอเคพี่เตนั่งเป็นเฟสที่สองแล้วนะครับผมนะรีบเล่นรีบไล่ล่ารีบไล่ล่าถึงในตัดขึ้นแล้วเหลา เดี๋ยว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 ใจก่อยมาอย่าอย่าก้าวมาอย่าก้าวมาเหยียดปลอมกูมีตีไว้อย่านะมึงอย่าโยนโยนโยนแม่แล้วก็แม่มึงโอ้โห ตัว มึงมึง มึงเด้งกูเข้ารูเลยเมื่อกี้โคตรเหี้ยเลยสะเดยโอ้ยโอเคมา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 เอาไม่เอาไม่เอาไม่แต่ไม่เป็นไรในการเด้งเข้ารูยังมีบริงอยู่อย่างน้อยเก็บพิเตได้แล้วอีกหนึ่งตัวแต่ตอนนี้ใช้กล้วยเหลือเครื่องเดียวแล้วจิบหายแล้วจิบหายไวตูเก้ละเอียดพวมมาโอเคขึ้นมาจิกหัวนางเก๋ขึ้นมาแล้วก็เก้าอี้อยู่ตรงนี้ยกเจ นั่งไปอื้อ และตรงนั้นนั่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 นเดี๋ยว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 โอ้ไม่ใช่ ภาพมันแหลกฉันมองเป็นเครื่องสั่นตายแล้วแล้วเครื่องไหนมันสั่นโอ้โหเครื่องข้างหน้าโน่นเลยเหรอ มันน่าจะปั่นใกล้เสร็จแล้วนะนี่ผมคิดว่านะนี่ ไม่มี teleport ไงทุกคนจะโจนเครื่องไม่ได้โอเคมันปั่นเสร็จแล้วอย่าหาตามนะมึงเดี๋ยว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 ใจเดี๋ยวใจตัวปั่นเสร็จก็คือน้องเอ็ดก้าใช่ไหม อ่าติงในตัดกุนติงในตัดกุนอย่าอย่าเอ็ดก้าอย่าเห็นนะลูกอย่ามึงอย่าคิดว่ามึงจะหนีไปได้นี่เจออความิลเลอร์ฉันไปหน่อยบิดกระจกหาแบบสวยๆนั่นไงกูเจอละอย่านะมึงอย่านะมึงอย่าคิดว่าจะมาวางรูปใส่โอ้โหเรียบร้อย <laughs> พูดตอดิบตอดีว่าอย่ามาวางรูปนะวางเท่านั้นแหละแต่ก็ได้แค่รูปเดียวเลยมึงเหลืออีกหนึ่งรูปมึงโดนดีทำชั้นกูตายแน่มึงตายแน่มึงตายแน่ว่างตายแน่ตายแน่ว่างมึงรู้จักไหมเพื่อนเอออ่าโอเคอย่าอย่าปั๊บไม้ปั๊บไม้แล้วไว้จะมีตื้อไม้ไว้จะมีตื้อไม้ไว้เออมามา มาเลยมาเลยบลิงก็อยากโอ้โหเจ็ดสิบกว่าวิตายวงเหรอโอเคไม่เป็นไรยังมีอความิลเลอร์อยู่หน้าอินทูมิลเลอร์ส่งมาจากวันนี้ตีไปครับผมนะโอ้โหโดน object ไปหนึ่ง อี เอ นั่นมีการกด E หมดใส่ E นี่ดิมึงนี่นะมึงนี่นะมึงนี่เหยียดพร้อมมือ โอเคเรียบร้อยโรงเรียนไทยไปอีกหนึ่งแถวโนสเปกเตอร์น่าจะไปออกประตูได้แล้วจะเก็บสามคนย่างมันถูกงานเดี๋ยวค่อยอ่าหัก ซื้อเครื่องประดับมาแล้วแล้วก็มันไม่เล็กนะก็จะมาเล่นให้อีกครั้งครับผมนะสำหรับอ่ามันดาบิลแล้วนะครับผมนะก็นะโกสเปกเตอร์ก็น่าจะออกนั่นแหละเออผมคิดว่าอย่างนั้นนะอ่าออกไปแล้วก็นะสำหรับใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ผมด้วยนะครับผมนะสำหรับในวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผมคอมเมนต์ติชมกันได้นะฮะสำหรับวันนี้ก็ bye bye นะครับผม